สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราหยิบไพ่หนึ่งใบก่อนออกจากบ้าน ก่อนจะไปทำงาน หรือก่อนจะไปธุระอะไรก็ตามนะคะ และไพ่สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็คือ King of Wands หรือราชาไม้เท้านั่นเอง แล้วไพ่ใบนี้สื่อถึงอะไร เขาอยากจะบอกให้เราทำอะไร ไพ่ราชาไม้เท้าเนี่ยนะคะจะเป็นไพ่ที่เขาทรงพลังนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่มีความกระตือรือร้น มีไฟในการทำนู่นทำนี่ เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มองการไกลอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนเก่ง เพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ยนะคะ ก็บ่งบอกให้คุณอย่างน้อย คุณทำอะไรให้คุณตัดสินใจทำนะคะ ลงมือทำนะคะ อย่า เขาเรียกว่าถ้าคุณแน่ใจแล้ว คุณมั่นใจแล้ว คุณลงมือทำเลย อย่าลังเลนะคะ เพราะบางทีอาจจะส่งผลดีให้กับคุณได้ แล้วก็จะส่งผลให้ในด้านที่ว่า คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนเป็นผู้นำของคนอื่น อาจจะเป็นคนที่ชี้แนะแนวทางให้คนอื่นได้ หรือตัวเราเนี่ยนะคะก็อาจจะได้รับหน้าที่มีภาระอะไรบางอย่าง รับผิดชอบอะไรบางอย่าง นะคะ ซึ่งสำคัญนะคะ เกี่ยวพันกับว่า เราได้รับมอบหมายงานที่สำคัญก็ได้นะคะ ในช่วงวันนี้ แล้วอีกทั้งยังบ่งบอกว่า เป็นไพ่ที่ พยายามมองอะไรแบบเขาเรียกว่าวงกว้างนะคะ อย่าไปคิดอะไรจุกจิก ต้องมองอะไรที่แบบมองการไกลอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ จะดีนะคะ มองถึงผลประโยชน์ยาวๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรด้วยความหนักแน่น ด้วยความจริงจัง มีความมั่นใจนะคะ แล้วเป็นไพ่ที่บ่งบอกที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้ ที่เราตั้งใจหรือว่าคิดมานานอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นการงานก็จะเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยได้แสดงบทบาทมากขึ้น เป็นผู้นำ เป็นผู้กล้าที่จะตัดสินใจ เป็นผู้ได้นำเสนออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้คุณทำด้วยความมั่นใจนะคะ และผลลัพธ์จะออกมาด้วยดี ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ ก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่ารายจ่ายของคุณอาจจะมีเยอะก็จริง แต่คุณจะวางแผนจัดระบบเรื่องการเงินได้ดีมากขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ตัวเราต้องเป็นคนที่ แสดงออกด้วยความชัดเจน นะคะ อย่าเป็นคนที่ กล้ากลัวๆนะคะ แล้วถ้ามีอะไรข้องใจมีอะไรก็ให้พูดคุยกัน แต่อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะใจร้อนหน่อย แต่ให้เคลียร์ให้พูดให้ชัดเจน นะคะ แล้วมันจะมีทิศทางที่ เรานึกออกว่าเราควรจะตัดสินใจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างน้อยมันก็จะเป็นทิศทางที่ดีได้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเป็นเรื่อง สภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่วงที่คุณมีความกระตือรือร้นมากนะคะมีไฟในการทำงาน แล้วก็ เป็นช่วงที่เราก็อย่าปล่อยพลังของเราให้หมดไปแบบไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ปลุกพลังในตัวเราถ้าใครบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นมีความรู้สึกอยากจะทำนู่นทำนี่เหมือนไพ่บอกเลยก็พยายามปลุกพลังในตัวเราเพราะว่าถ้าเรามีพลังแล้วไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่แล้ว เหมือนกับจัดการปัญหาด้วยจัดการ ระบบระเบียบในสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบถึงเวลาแล้ว แล้วทุกอย่างมันก็จะออกมาดีนั่นเองอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ เขาต้องการจะสื่อสารนะคะฟังไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ